إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้อง ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการน้อมนำ ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ อย่างเต็มที่ และออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ อยากที่จะสะกิด สิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดสำหรับผู้ศรัทธา นั่นก็คือ ซูเราะห์หนึ่ง ที่มีความสำคัญ สำหรับผู้ศรัทธา และผู้ศรัทธานั้นจะต้องอ่านบ่อยๆนั่นก็คือซูเราะตุลฟาติฮะห์ ถือว่าเป็นซูเราะห์ ที่เป็นแม่บท หรือว่ารวบรวมสาระต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอาน อัดแน่นอยู่ในซูเราะตุลฟาติฮะห์ ซูเราะห์นี้พี่น้องผู้ที่มีอีมาน มีหลายชื่อ ไม่ว่าอุมมุลกิตาบแม่บทที่รวบรวม ข้อมูลเนื้อหาที่อยู่ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ หรือว่าอัสศอลาห์กะลามาต มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้กล่าวว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กอลัลลอฮุตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากอซัมตุศศอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิสฟัยน์ ฉันได้แบ่งระหว่างซูเราะตุลฟาติฮะห์ กับบ่าวของฉันและก็ฉันคนละครึ่ง วะลิอับดีมาซะอัน และสำหรับบ่าวของฉัน ในสิ่งที่เขาขอฉันก็จะให้ ฟะอิซากอลันอับดูเมื่อบ่าวของฉันเมื่อผู้ศรัทธา ได้อ่านประโยคที่ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มวลการสรรเสริญ เป็นกรรมสิทธิ์ เพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ผู้ทรง ดูแลผู้ทรงบริหาร ทุกสิ่ง ที่ถูกสร้าง กอลัลลอฮุตะอาลาฮามิดานีอับดีอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่าบ่าวของฉันเนี่ยได้สรรเสริญต่อฉันได้ขอบคุณต่อฉัน วะอิซากอละอัลเราะห์มานิรเราะฮีม กอลัลลอฮุตะอาลาอัสนาอะลัยยะอับดี เมื่อบ่าวของฉันได้กล่าวว่า อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณี อัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่า บ่าวของฉันได้ยกย่องฉัน และเมื่อ บ่าวของฉันได้กล่าวว่ามาลิกิยามิดดีน อัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจ ในวันแห่งการตอบแทนในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่ามัจญะดานีอับดี บ่าวของฉันได้ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงยิ่งใหญ่ทรงเกรียงไกร วะกอละมัรรฟะวะฎออิลัยยะอับดี หรือ อีกคำหนึ่ง เมื่อบ่าวของฉันได้กล่าวเช่นนี้ เสมือนว่าบ่าวของฉันเนี่ย ได้ปล่อยวางกิจการต่างๆได้มอบหมายให้แก่ฉัน และเมื่อบ่าวของฉันกล่าวว่าอียากะนะบุดวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะอัลลอฮ์เฉพาะพระองค์ ที่เรานั้นจะต้องอิบาดะห์เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และเฉพาะพระองค์ที่เรานั้นจะขอความช่วยเหลือ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฮาซาบัยนีวะบัยนะอับดีวะลิอับดีมาซะอัน นี่คือระหว่างกลาง ระหว่างฉัน และก็ระหว่างบ่าวของฉัน ในสิ่งที่เขาขอ เมื่อบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม โอ้อัลลอฮ์โปรดทรงให้ทางนำที่เป็นทางนำที่เที่ยงตรงที่ตรง ที่ไม่มีการขดเคี้ยวใดๆซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฮาซาลิอับดีวะลิอับดีมาซะอัน นี่คือองค์การต่างๆที่เฉพาะ บ่าวของอัลลอฮ์ และบ่าวของอัลลอฮ์ก็จะได้รับในสิ่งที่เขาขอ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมาน การละหมาด ทุกครั้งที่เราละหมาดจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องใคร่ครวญ เหมือนกับว่า เมื่อเวลาเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เสมือนว่าเรานั้นได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ได้สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ว่าเมื่อเวลาเราอ่านเมื่อเวลาเราได้ยินคำนี้เนี่ย เราจะต้องนึกว่าอะไรบ้างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เป็นผู้ที่ดูแลเรา เราจะต้องนึกเมื่อเรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน เราจะสะดุ้งกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องลองคิดแล ว่าเมื่อเมื่อเวลาเราอ่านว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ให้เรานึกว่าความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ทรงให้มันมีอะไรบ้างล่ะอาหารการกิน เครื่องดื่ม ทรัพย์สินต่างๆครอบครัวของเราและเรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง คำว่าอันอาลามีนไม่ไม่ถึงอะไร อะไรก็ตามแต่เอิ้นจากอัลลอฮ์ไม่ถึงว่าสิ่งถูกสร้าง ท่านชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบท่านได้กล่าวว่าโองการนี้เนี่ยเป็นโองการที่บ่งบอกถึงว่าให้เรานั้นมีความรักต่ออัลลอฮ์ เพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีมาน พอเมื่อเรารักอัลลอฮ์เนี่ย แสดงว่าเรานั้นรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงให้ ใครที่ให้เรา ไม่มีใครหรอกที่บอกว่าเรานั้นเกลียดเขาดังนั้นเมื่อเราว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแสดงว่าเรานั้นยืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงให้อัลลอฮ์ทรงดูแล และเมื่อเรากล่าวว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาให้เรานึกพี่น้องผู้ที่มีอีมาน ให้เรานึกให้เราใคร่ครวญว่าประโยคนี้เนี่ยมันคือประโยคในการหวัง เหมือนที่ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เหมือนกับท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้กล่าวว่าโองการนี้เป็นการหวัง หวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเรา ทรงกรุณาเราให้เรานึกพี่น้องแล้วนึกสภาพจริงของเรา ว่าเราต้องการอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และโองการที่สามมาลิกิยามิดดีน อัลลอฮฺผู้ทรงอำนาจในวันแห่งการตอบแทน ให้เรานึกว่าประโยคนี้คือประโยคที่จะมา ซ้ำทับ ผู้ที่ยิ่งยะสูงผู้ที่โอหังต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่ไม่ยอมก้มกราบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะพบกับวันที่เขาจะต้องตั้มต้อยอัปยศนั่นก็คือวันกิยามะห์ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อบ่าว ได้กล่าวโองการต่อไปอียากะนะบุดเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพอิบาดะห์ ประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานนั่นก็คือประโยค สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะนี้ก็คืออายะที่เป็นกึ่งกลางและกับประโยคนี้เป็นประโยคที่จะแบ่งระหว่าง พระเจ้า กับ บ่าวของอัลลอฮฺอียากะนะบุดเราจะต้องมอบอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอียากะนัสตะอีนและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ท่านอิบนุลกัยยิมพี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ยังขอต่ออัลลอฮ์ แสดงว่าเขานั้นยังต่ำต้อย หากเขาต่ำต้อยแสดงว่าเขานั้น จะต้องไม่โอหังกับสิ่งถูกสร้างกับมนุษย์ และถ้าหากว่า เรายืนยันเราไขควรองค์การที่ว่าอียากะนะบุด เราจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหลังจากนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม โอ้อัลลอฮ์โปรดทรงให้เรานั้นได้รับทางนำไปสู่ทางนำที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นทางนำที่เป็นการศึกษาค้นหา ฮิดายะตุตเตาฟีกวันบายาน ให้เราศึกษาพี่น้องผู้ที่มีอีมานเพราะการศึกษามันคือสาเหตุหนึ่งที่จะได้รับฮิดายะตุตเตาฟีก ทางนำที่ลุล่วง เมื่อเวลาเราอ่านเมื่อเวลาเราได้ยินโองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมาน ให้เราเนึกว่าขออัลลอฮ์ทรงอย่าให้เรานั้นหลุดออกจากแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางที่ชี้ใช้ต่อหลักการศาสนา ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิม เส้นทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงโปรดปรานให้แก่กลุ่มชนมามากน้อยเพียงใดแล้วในอดีตไม่ว่าบรรดาอัมบิยะบรรดาอัสซิดดีกีนบรรดาอัสซอลิฮีนบรรดาอัชชูฮะดะ คนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์คนที่จริงใจต่ออัลลอฮ์แต่ก็บรรดาอัมบิยะ วะฮัซุนะอุลาอิกะรอฟีกอบุคคลเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานคือบุคคลที่ดียิ่งที่เรานั้นจะยึด เป็นแบบอย่างที่เป็นสหายที่ดีที่สุด และจะไม่ใช่เป็นคนที่เรียกว่าเราดอลลิน ไม่ใช่เป็นผู้ที่รู้ และไม่กระทำ นั่นก็คือคนที่โกรธกิวอัลลอฮ์โกรธกิว วะลัดดอลลิน และไม่ใช่เป็นคนที่ทำและไม่รู้ นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีมานที่เป็นโองการที่เป็นแม่บท เมื่อเราศึกษาโองการอื่นๆที่อยู่ในซูเราะตุนนาส ซูเราะตุนอิคลาส จะพบว่าข้อมูลทั้งหมดแล้ว มันก็จะย้อนกลับมาที่ซูเราะตุนฟาติฮะห์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมาน หากเราได้ไขควรซูเราะห์นี้เนี่ย ในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงที่เราได้ยินเนี่ย ผมคิดซะเหลือเกินว่า เราจะถึงกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนามันมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุม เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกเอ่ย มันจะทำให้หัวใจของผู้ศรัทธานั้น สะทกสะท้าน และเมื่อใดที่โองการต่างๆของอัลลอฮ์ไม่ว่าโองการที่เป็นการสร้าง หรือเป็นบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้อีมานของเขานั้นเป็นอีมานที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานการใคร่ครวญ ซูเราะห์สั้นๆซูเราะห์ที่เราอ่านประจำให้เรานึก ให้เราใคร่ครวญถึงแม้ว่าจะเป็นโองการเดียวพี่น้องผู้ที่มีอีมาน เมื่อเราเสร็จในการละหมาดทุกๆเวลาละหมาด เมื่อเวลาเราซิกรุลลอฮ์ นึกถึงอัลลอฮ์เมื่อเวลาเรากล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องลงนึกเลยลงยกตัวอย่างพี่น้องเลยว่าพี่น้องได้ความโปรดปรานอะไรมั่ง แล้วพี่น้องนับนิ้ว สามสิบสามครั้ง แล้วก็นึกว่าความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ท่านมันคืออะไร และก็ให้พี่น้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ สิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสะทกสะท้านนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม